10สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะลี้ภัยนะคะ 1. เหตุผลในการขอลี้ภัย เหตุผลในการขอลี้ภัยจะมีอะไร คือ 1. ก็เหตุผลเรื่องการเมือง เชื้อชาติ ศาสนา แล้วก็หลักๆแน่ๆตอนนี้ก็คือพระมหากษัตริย์เป็นปัญหาของพวกคุณ คุณก็ต้องจัดการเนาะ <laughs> โอเค เอาละไว้ในฐานที่เข้าใจเหตุผลในการขอลี้ภัยนะ ถ้าคุณอยู่ประเทศไทยไม่ได้แล้ว คุณอยากจะลี้ภัยออกไปนอกประเทศ ก็ทำเรื่องขอลี้ภัยซะ อย่างที่สอง หมายจับค่ะ บางคนถามว่าจำเป็นต้องมีหมายจับไหม คือตัวเปิ้ลเองเนี่ย เปิ้ลไม่มีหมายจับ แล้วก็คือแต่บังเอิญคือเราอ่ะเป็นผู้ถูกกระทำเราเลยขอเป็นผู้ลี้ภัยได้ง่าย ในส่วนของคนที่ไม่มีหมายจับเนี่ย ก็อาจจะทำเรื่องร้องขอเป็นผู้ลี้ภัยได้ แต่ในการดำเนินการในการตรวจสอบก็ค่อนข้างที่จะช้านิดนึง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะลี้ภัยได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะลี้ภัยไม่ได้ อันนี้เราต้องมาเสี่ยงดวงเอา ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอน อย่างที่3พาสปอร์ตสำคัญไหมจำเป็นต้องมีไหม ของเราเนี่ยในกรณีที่เราถูกจับเข้าไปปรับทัศนคติในค่าย ถูกจับไปปรับทัศนคติในค่าย เราพาสปอร์ตของเราอ่ะมันอยู่ในกระเป๋าตอนที่เราเข้าไป แล้วตอนที่เราออกมาตอนที่ถูกปล่อยออกมาเขาก็คืนเอกสารทุกอย่างเพราะมันเป็นเอกสารมันก็เหมือนบัตรประชาชนหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเขาก็คืนของเรามาหมดเลยแล้วก็มีพาสปอร์ตอยู่ในกระเป๋าเราก็เลยได้ออกมาแต่สำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ตก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะลี้ภัยไม่ได้ มันมีหลายกรณีหลายคนตั้งอาชีวะ และบุคคลอื่นๆที่ออกมาโดยที่ไม่มีพาสปอร์ตเขาก็ทำเรื่องไปยังองค์กรต่างๆที่ให้การช่วยเหลือ อันนี้ก็อาจจะล่าช้าไม่ได้เร็วเหมือนของเปิ้ลหรือของคนอื่นๆที่มีพาสปอร์ตแล้วก็บินออกนอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณมีความจำเป็นตอนนี้ภัยที่จะมาถึงตัวแล้วแล้วคุณจำเป็นที่ต้องลี้ภัยแต่คุณไม่มีพาสปอร์ตมึงไม่ต้องไปต่อแถวทำพาสปอร์ตค่ะหนีก่อนค่ะข้ามออกมาประเทศที่สองก่อนข้ามออกมาเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นที่คิดว่าตัวเองอ่ะปลอดภัยแล้วก็ออกมาก่อนมาตั้งหลักแล้วก็เราค่อยมาหาองค์กรช่วยเหลืออะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะช่วยให้เราได้บินออกไปประเทศที่3ได้เนาะพาสปอร์ตจำเป็นมากๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีพาสปอร์ตแล้วจะไม่ได้ขอเป็นผู้ลี้ภัยตัดไปค่ะมาข้อที่4นะคะสำคัญไหมที่จะต้องมีวีซ่าอันดับแรกคือถ้าต้องมีพาสปอร์ตก่อนนะถึงจะมีวีซ่าได้ถ้ามีพาสปอร์ตแล้วมีวีซ่าด้วยเนี่ยก็ง่ายหลายๆกรณีที่ ออก หนีออกมา ในนอกต่างประเทศก็คือ คนนั้นน่ะมีวีซ่าติดเล่มอยู่แล้วในพาสปอร์ต ก็จะง่ายขึ้นในกรณีของคนที่ยังไม่มีหมายจับ หมายจับของ international ก็จะง่ายขึ้นในการที่บินออกไปนอกประเทศได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่มีวีซ่าจะออกไม่ได้ ก็มีหลาย ๆ ประเทศที่ สามารถที่จะมีแต่พาสปอร์ตแล้วก็บินออกมานอกประเทศได้เราก็ต้องไปศึกษากันเนาะญี่ปุ่นเกาหลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีวีซ่าก็บินออกไปได้แต่ขอให้มีพาสปอร์ตนี่ก็สำคัญ ไม่มีวีซ่า ก็ค่อยทำเรื่อง คือมีพาสปอร์ตมันคือทุกอย่างมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีก็ดี คือถ้ามีสองสิ่งนี้มีพาสปอร์ตและวีซ่าติดเล่ม ดีงาม เตรียมตัวไว้ค่ะ อย่างที่ห้า ภาษา จำเป็นไหมที่จะต้องได้ภาษาแล้วก็บินออก มาขอลี้ภัย คือส่วนตัวเราอะเราเป็นคนที่พูดภาษาไทยกับภาษาอีสานตั้งแต่เกิด ภาษาอังกฤษเหรอ เรียนตั้งแต่อนุบาลยัน มหาลัยก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ภาษาที่ได้เราก็ไม่ได้มาที่นี่ใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นว่า ภาษาถ้าเป็น ก็ดี ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่เป็นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปลี้ภัยไม่ได้ เพราะว่า สมัยนี้คือถึง มันคือสัญชาตญาณของมนุษย์ เราไม่เป็นภาษาเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วเราก็มาเรียนรู้อันกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ ก็อาจจะยากนิดนึงแต่ก็เป็นไปได้ แล้วการทำเรื่องลี้ภัยถ้าไม่ได้ภาษาจะง่ายไหม คือมันมีล่ามให้อ่ะ ล่ามของรัฐที่เขาจัดหาให้ถ้าเรามาทำเรื่องขอลี้ภัยแล้ว เราอยู่ในกระบวนการของเขาแล้ว รัฐก็ต้องจัดหาล่ามให้เรา จบตัดไปเตรียมเอกสาร อันดับที่ 6สำคัญมากๆ เงิน ตอนที่เรา หลุดออกจาก ค่ายทหารหลังจากการปรับทัศนคติแล้วก็ ออกมาลี้ภัยเลย ซึ่งเรามีเงินติดตัวแค่100,000แต่ด้วยความว่า100,000มันไม่พอ เราโชคดีที่มีผู้ใหญ่ใจดี เราโชคดีที่ มี พ่อบุญธรรม เราโชคดีที่มี คนให้ที่อยู่อาศัย เราก็เลย แล้วก็คนที่ดูแลเรา เราก็เลยอยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้แต่ใช้เงินจำนวนมหาศาลเหมือนกัน เพราะทุกอย่างมันรวดเร็วแล้วเราเป็นคนแรก ๆ ที่ขอลี้ภัยที่ยุโรปมันก็เลย วุ่นวาย บางคนมาถึงแล้ว แต่ว่าแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันไง ที่นี่เป็น เยอรมนีก็ค่อนข้างที่จะแบบงงๆ เพราะยังไม่มี อาจจะมีคนเมื่อสมัยอดีต แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสมัยอดีตกับปัจจุบันทุกอย่างขั้นตอนมันจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มต้นใหม่ เงินสำคัญค่ะ ข้อที่ 7 ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ก่อนจะเป็นผู้ลี้ภัยสำหรับตัวเรานะ เจ็ดเอ้ย อันดับที่7ก็3เดือน รวมแต่วันแรกจนถึงได้เป็นผู้ลี้ภัย วันที่เริ่มร้องขอเป็นผู้ลี้ภัยจนวันสุดท้ายที่ออกจากค่ายก็ทั้งหมด3เดือน 3เดือน บางคนอยู่เป็นปี คนที่ลี้ภัยหลาย ๆ ประเทศ บางคนอยู่5ปี6ปีก็ไม่ได้เป็นผู้ลี้ภัยก็มี อาจจะด้วยปัจจัยอื่น ๆ คือลี้ภัยความจนลี้ภัยที่ไม่มีข้อกฎหมาย ไม่มีข้อคดีอะไรก็อยู่ในค่ายไป แต่ก็ไม่สามารถที่จะได้เป็นผู้ลี้ภัย คือเราพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นผู้ลี้ภัยเต็มตัว และในยุคคือของเรามันน่าจะยุคก่อนด้วยแหละ ประมาณปี 2014 เราเป็นผู้ขอเป็นผู้ลี้ภัยเนาะ ก็มันก็เร็ว แต่ปัจจุบันนี้การไต่สวนการสอบสวนมันก็ค่อนข้างที่จะช้า ก็น่าจะประมาณปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะได้เป็นผู้ลี้ภัย อันดับที่ 8 นะคะจำเป็นไหมที่จะต้องมี host ก็คือผู้ปกครองที่จะดูแลเราช่วยเหลือเราในเวลาที่เราอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มันก็จำเป็นนะ แต่ถ้าไม่มีอ่ะเราเชื่อว่าคนที่รักประชาธิปไตยทั่วโลกอ่ะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีแค่คนไทย มันก็ยังมีองค์กรสิทธิ์ต่างๆ ที่อยู่บนโลกใบนี้ เออ พร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อเราร้องขอไป แล้วก็ถ้าเราไม่เป็นภาษาเราก็ขอให้เราได้ออกมาก่อน แล้วเราก็ เออ มันก็มีคนที่เป็นภาษาแล้วค่อยมาช่วยกันทีหลัง มันก็ไม่ได้ถือว่าจะลำบากขนาดนั้น แต่ปัญหา host จำเป็นต้องมีค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร อันดับที่ 9จำเป็นต้องมีทนายไหม ก็จำเป็นต้องมี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะไม่มีตังค์จ่าย แต่ของเราเนี่ยมันเป็นเคสแรกๆเหมือนที่เราบอกว่า เราใช้ทนายเลย มันง่ายกับเราเพราะว่าสติสตังตอนนั้นพูดเลยว่าก็ไม่มี คือโดนซ้อมออกมาโดนซ้อมออกมายังเบอร์เบอร์ให้สัมภาษณ์ก็ คือเราก็พูดให้สัมภาษณ์ไป แต่เราก็อยากกลับบ้านแต่เราต้องพูดอารมณ์ประมาณนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าก็เบอร์เบอร์แต่กลับไม่ได้ เออ ก็เบอร์เบอร์คือมองมองขึ้นไปบนฟ้า แต่ก็กลับไม่ได้ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ทนาย ซึ่งเราเป็นเคสแรก ๆ ด้วยที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไร ก็เลย พอใช้ทนายเสร็จปั๊บ คือเราโชคดีตรงที่ว่าเรามีคนไทยที่รักประชาธิปไตยอยู่ที่เยอรมัน เขาก็เหมือนกับว่าช่วยเหลือเราพาไปหาทนายให้คำแนะนำให้คำปรึกษาว่าเราเนี่ยจะต้องทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็หาทนายสองคน คนแรกก็โอ้มันไกลมากก็จะเสียค่าใช้จ่ายบานตะไทมหาศาล แล้วก็มาได้คนที่อยู่ใกล้ๆบ้าน ตอนที่เราอาศัยอยู่สมัยตอนนั้น เขาก็ทำเรื่องให้เราทุกอย่างก็จะหมดประมาณ 4,500 ยูโร ซึ่งถ้าถามกับว่าค่าทนายเมืองไทยแม่งแพงกว่า บางเคสน่ะเป็นล้าน เออ แต่เคสของเราคือซึ่งมันแบบ basic มากๆ ก็ 4,500 ยูโรก็ประมาณ 200,000 300,000เนาะประมาณนั้น มันก็สะดวกต่อการคือหนึ่งแค่สอบปากคำกับทนาย สอบปากคำเสร็จทนายก็จะต้องเตรียมพร้อมทุกทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ส่งเอกสารที่แปลแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องของเราอ่ะมันง่ายอยู่แล้วเออแต่เราไม่รู้ว่ามันง่ายไง แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ มันก็จำเป็นที่ต้องใช้ แต่ถ้าไม่มีทนายก็ไม่เป็นไร เราก็สู้กันไปตามกระบวนการ แล้วก็ยื่นเอกสารไปตามกระบวนการ อันนี้ก็จะช้านิดนึง แต่ก็ยังไงก็ถ้าสมมติว่าเราไม่มีความผิดจริง แต่เราจำเป็นที่จะต้องหนีออกจากประเทศไทยลี้ภัยมาอยู่ที่ต่างประเทศ ยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ได้เราก็อุทธรณ์ทีหลังแล้วค่อยหาทนายก็ได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่10ต้องอยู่ที่ค่ายนานไหม มีหลายคนถามเราแบบ พี่อยู่ที่ค่ายหรือเปล่า ได้อยู่ที่ค่ายลี้ภัยไหม หรือว่าอยู่บ้าน host หรือนั่นนี่ คือเราบอกเลยว่าเราเป็นผู้ลี้ภัยที่คนแรก ๆ ที่แบบเร็วสุดๆ เร็วแบบเร็วมาก3เดือนยังไม่ทันตั้งตัว3เดือนในการทำเรื่องขอลี้ภัยจนเป็นผู้ลี้ภัยก็คือ3เดือนเต็มค่ะ แล้วก็อยู่ในค่าย3เดือนเต็ม แรก ๆ ก็อาจจะอัตคัดในค่ายก็จะแบบอาบห้องน้ำห้องน้ำรวมอะไรเงี้ย เออแต่พอมาพอย้ายค่ายอีกเราก็โชคดีตรงที่ว่าตอนนั้นอะผู้ลี้ภัยยังมาไม่เยอะ ห้องมันก็ไม่แออัดเราก็อาจจะหรืออาจจะได้ความช่วยเหลือจากทนาย หรืออาจจะได้ความช่วยเหลือจากสสประเทศไทยมาสสมาถึงสสประเทศเยอรมนีอะไรแบบเนี้ย เราทำให้เราได้ ไม่ใช่อภิสิทธิ์หรอกเออช่วงนั้นคือมันยังใหม่ เราก็เลยแบบเราก็กลัวว่าเราจะไปอยู่ยังไงอะไรไงเราก็แต่ต้องอยู่ในค่ายนะ เยอรมันต้องอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัย คือคุณจะถูกคุ้มครอง คุณจะถูกจัดหาอาหารให้ คุณจะได้เงินช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่ายที่2เราอยู่ห้องคนเดียว มีห้องอาบน้ำส่วนตัว ห้องครัวรวมอะไรอย่างเงี้ย เสียดายไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้แม่ก็จะแบบว่า how to การเป็นผู้ลี้ภัยค่ะ <laughs> เอาเป็นว่า เออ เดี๋ยวคงรุ่นหลังๆ คงน่าจะแบบว่ามีคนถ่ายวิดีโอไว้เนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปเปิดหารูปเก่าๆ แล้วก็มาให้ดู แต่ไม่รู้มันจะให้ดูได้หรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากมันเป็นข้อต้องห้ามว่าห้ามถ่ายรูปในค่าย แต่ว่าของเราอะค่ายมันดีมากแล้วการอยู่ในค่ายน่ะ ถ้าเรากระทำตัวดี ประพฤติตัวดี พูดจา มีแบบเป็นคนที่แบบมีเป็นคนเอเชียอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความหน้าก็แบบเอเชียมันคนก็เลยแบบว่าเออน่าเอ็นดู เขาก็ไม่สับโขกเราไม่บังคับให้เราทำนู่นทำนี่ ถึงบังคับเราก็สามารถพูดได้ว่า ฉันทำไม่ได้ ฉันขอทำอย่างอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยมันแล้วแต่บุคคล เอาสรุปข้อที่10เราอยู่ค่ายแค่3เดือน แต่บางคนอาจจะอยู่เป็นปี หรือบางคน ทางอเมริกาหรือทางนู้น บางคนอยู่ 5 ปี ขอลี้ภัย 5 ปี ไม่มีเอกสารใด ๆ เกิดขึ้น ไม่ได้ได้แค่ขอเป็นผู้ขอลี้ภัย แต่ก็ยังไม่ได้เป็นผู้ลี้ภัยเหมือนเปิ้ลจะมีแค่ไม่กี่คนที่ได้เป็นผู้ลี้ภัยเนาะ ก็อันนี้ก็น่าเห็นใจ แต่เขาก็ยังถูกคุ้มครองในการขอเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากคนอื่นที่กำลังคิดว่าฉันจะต้องลี้ภัย ด้วยสาเหตุที่ว่า ประเทศไทยมันไม่น่าอยู่ คือจริง ๆ แล้วอะการเป็นผู้ลี้ภัยมันค่อนข้างที่จะมีขีดจำกัดหลาย ๆ เรื่องว่า เอ้ย มันไม่สนุกอะ การเป็นผู้ลี้ภัยมันไม่สนุก แต่สำหรับเราคือเราเป็นผู้ลี้ภัยแล้วมันก็เลยแบบสนุก เพราะเราอยากไปเที่ยว เราอยากทำอะไรเราทำได้ เราไม่ต้องกลับไปติดคุก เราไม่ต้องกลับไปทรมานหรือว่าตายหายไป แต่หลายคนคิดว่า ก็ฉันอยากเป็นผู้ลี้ภัย แล้วถ้าฉันจะลี้ภัย ถ้าฉันจะไปอยู่ต่างประเทศฉันจะต้องทำยังไง มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น บางคนมาขอเป็นผู้ลี้ภัย ร้องขอเป็นผู้ลี้ภัย 5-6 ปี 10 ปีก็ยังไม่ได้ก็มี ที่เราเห็นอยู่ในค่ายอะบางคนนะ อยู่ค่ายมา 6 ปี ไม่ได้เป็นผู้ลี้ภัยก็มี แล้วสิทธิ์ต่างๆ คุณก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปได้ทุกที่ คุณก็จะอยู่ในแค่ในกรอบนั้นจำกัดให้คุณอยู่ในแค่เมืองนั้นมลรัฐนั้นอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ได้สนุกในการที่ร้องขอเป็นผู้ลี้ภัยเนาะ แล้วก็มันก็จะมีหลาย ๆ เคสแหละที่แบบอยู่ประเทศไทยไม่มีตังค์ใช้ไม่ดีแล้วประเทศมันไม่ดีหนีตายเอาดาบหน้าไปเป็นผู้ลี้ภัยดีกว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้เป็นผู้ลี้ภัยเนาะ แล้วก็สำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังเข้าไปสู่การต่อสู้ทางการเมือง หรือมีปัญหากับประเทศไทยแล้วปัญหานั้นเป็นปัญหาจริง ก็อยากจะแนะนำให้ไตร่ตรองวิธีการต่อสู้แล้วก็เตรียมความพร้อม เราอยากจะให้คุณเตรียมความพร้อมว่า คือด้วยประสบการณ์ของตัวเองอะเราก็ไม่ได้เตรียมความพร้อม แต่เราเป็นคนโชคดี เพราะฉะนั้น 10 ข้อที่พูดถึงสำคัญมากนะคะ อยากจะฝากไว้ด้วย 10 ข้ออาจจะมีหรือไม่ต้องมีเราค่อยมาเรียงขีดไล่ลำดับว่าจำเป็นไหมสำหรับเรา ถ้ามันมีทุก 10 ข้อมันก็ดี เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าเนาะ แล้วก็ถ้าอันไหนขาดเหลือเราคิดได้ทันเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่ามีอะไรที่ต้องเตรียมอีก แล้วก็การเป็นผู้ลี้ภัยมันสนุกไหม เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย